นี่เป็นคัทเอาท์แบตปกติ
ใช่
คัทเอาท์แบต
มันใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้
ดูสิ
เนี่ยใช้ใช้ได้ใช้ได้
อ่าใช่ได้
ถ้าถ้าเราจะใช้เราต้องหมุนเข้า
ไหนหมุน
หมุนตามลูกศร
หมุนอ่ะ
หมุนตามลูกศรหมุนง่ายครับตัวนี้ เนี่ย
อ่าหมุนตามลูกศร
หมุนหมุนตามเข็มนาฬิกา
อืม
ตั้งอย่างเงี้ยใช้ได้
อืม
เปิดหน้าจอติด เมื่อกี้ ถ้าเราหมุนออก
อืม
แต่ว่าถ้า ถ้าติดตั้งระบบเสร็จแล้ว ไม่ควรไปปิดนะครับ ไม่ควรปิดไว้
อืม
เพราะว่า ตัวนี้มันจะมีพวก charger อยู่ ก็คือมันจะชาร์จแบตตลอดเวลา
อืม อืม
ในปริมาณที่น้อย
อืม
เพราะว่า เครื่องมันต้องพร้อมทำงานตลอดเวลา แล้วก็มันจะมาเลี้ยงหน้าจอ
อืม อืม
มันจะมี charger อยู่ ก็คือ on ตัวนี้ตลอด แล้วก็ on หน้าจอตลอด หน้าจอนี้ on ถ้าเราต่อระบบแล้วอ่ะมันจะมีไฟเลี้ยง หน้าจอตัวนี้มันก็จะ เดี๋ยวมันจะเป็นจอขาวดำพอมันทำงานมันก็จะเป็นจอแบบนี้
อืม อันนี้คือ status ที่เปิดไว้อยู่ใช่ไหมคะ
อันนี้เปิดไว้
เปิดอยู่แล้ว
ถ้าถ้าเราติดตั้งเสร็จแล้ว auto เสร็จแล้วก็คือ
อ่า
เปิดตรงนี้ on ในนี้
อืม
แล้วกด auto ครับ
อืมแต่ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนแบตเราต้องปิดไอ้นี้ก่อน
ครับ เปลี่ยนแบตปิดหน้าจอก่อน ปิดไอ้นี่ก่อน
อืม
ถ้า ถ้าเราเปลี่ยนแบตในในระหว่างที่ เขาติดตั้งระบบเสร็จแล้วครับ
อืม
คู่บวกตัวเนี้ย ไม่ควรที่จะแตะโครงเพราะว่าระบบ auto charge อ่ะ มันยังชาร์จตัวนี้อยู่
อืม
ตัวเนี้ยไปแตะโครงเนี่ยช็อตเลยนะ
Spark เลย
ครับ spark เลยเพราะว่าไอ
อืม
auto charge เนี่ยถึงที่จะปิดหน้าจอก็เถอะแต่ว่า auto charge ยังทำงานนะ
อ๋อ
ครับ
อืม
ก็คือถอดออกก็ระวัง แต่นี่ตัวนี้ไม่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 ค่อยไม่น่าแตะเพราะว่ามันไม่ถึง แต่เราก็หาผ้าห่อดีๆก็ยังก็ได้
อ่า ก็คือเดี๋ยวกำลังถ้าพี่กำลังจะถอดเนี่ยพี่ก็เอาผ้าห่อดีๆไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ถ้าอยู่ในถ้าอยู่ในจังหวะที่เขาต่อระบบเสร็จ เวลาเขาจะเปลี่ยนแบต
อืม
เพราะว่า auto auto charge มันยังทำงานอยู่
อืม